新しい大陸を見つけた冒険者みたいに衣装に着替えたら階段登ろう。向かい風のふもとで夢をつなぎ止めるボタンしっかり握りしめ。
台湾じゃねえぞ。
แต่ว่านะ คนที่ up skill ทำอาหารไว้สูงพอที่จะใช้กับเจ้านี่ได้เนี่ย มันก็ ต้องชนะให้ได้ แต่ว่านะ คนที่ up skill ทำอาหารไว้สูงพอที่จะใช้กับเจ้านี่ได้เนี่ย มันก็ ต้องชนะให้ได้
どうしたのかどうよ。
ต้องสู้ลูกเดียวแล้วสินะ แต่ว่านะ คนที่ up skill ทำอาหารไว้สูงพอที่จะใช้กับเจ้านี่ได้เนี่ย มันก็ ต้องชนะให้ได้ แต่ว่านะ คนที่ up skill ทำอาหารไว้สูงพอที่จะใช้กับเจ้านี่ได้เนี่ย มันก็ ฮายาบะอากิฮิโกะที่กำลังมองอยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกนี้ แต่ว่านะ คนที่ up skill ทำอาหารไว้สูงพอที่จะใช้กับเจ้านี่ได้เนี่ย มันก็ จะต้องชนะให้ได้ แต่ว่านะ คนที่ up skill ทำอาหารไว้สูงพอที่จะใช้กับเจ้านี่ได้เนี่ย มันก็ จะต้องชนะให้ได้ แต่ว่านะ คนที่ up skill ทำอาหารไว้สูงพอที่จะใช้กับเจ้านี่ได้เนี่ย มันก็ จะต้องชนะให้ได้ แต่ว่านะ คนที่ up skill ทำอาหารไว้สูงพอที่จะใช้กับเจ้านี่ได้เนี่ย มันก็ คายาบะอากิฮิโกะที่กำลังมองอยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกนี้
Humiliation.
แต่ว่านะ คนที่ up skill ทำอาหารไว้สูงพอที่จะใช้กับเจ้านี่ได้เนี่ย มันก็ ต้องชนะให้ได้ แต่ว่านะ คนที่ up skill ทำอาหารไว้สูงพอที่จะใช้กับเจ้านี่ได้เนี่ย มันก็ ต้องชนะให้ได้ แต่ว่านะ คนที่ up skill ทำอาหารไว้สูงพอที่จะใช้กับเจ้านี่ได้เนี่ย มันก็ ต้องชนะให้ได้ แต่ว่านะ คนที่ up skill ทำอาหารไว้สูงพอที่จะใช้กับเจ้านี่ได้เนี่ย มันก็
新しい大陸を見つけた冒険者みたいに衣装に着替えたら階段登ろう。向かい風のふもとで夢をつなぎ止めるボタンしっかり握りしめ。